สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นคลิปขอบคุณสำหรับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ได้กดติดตามผมนะครับ ครบ 2,000 คนแล้วนะครับ ที่ได้ติดตามช่องคุณชายสบายๆนี้นะครับผม ก็ ไม่คิดว่าจะมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้นะฮะ เริ่มแรกที่ผมทำช่องนี้ขึ้นมาก็ จะทำให้สำหรับ มือใหม่ ได้ รับได้รู้ก็ ที่ผม ได้เจอปัญหากับต้นสตรอเบอรี่มานะฮะ ตอนนี้เห็นแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำช่องนี้ต่อไปนะครับ ตอนแรกเริ่มมาก็ไม่ ก็ทำไปอย่างนั้นนะฮะ ไม่คิดว่า จะได้เกิดประโยชน์กับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆในกลุ่มในช่องผมนี่นะฮะ ก็มีหลายท่านที่ ได้ ทั้งชมทั้งติมาก็ผมก็น้อมรับคำติชม ของทุกท่านนะครับ ในเรื่องการ สื่อสารกันพูดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ เป็นคนขี้อายนะครับ พูดอะไรก็บางทีก็จะติดๆขัดๆไปบ้าง แต่ก็ พอที่จะเข้าใจได้มั่ง คือคำพูดที่ใช้ก็คือ ผมเข้าใจแบบไหนผมก็พูดไปแบบนั้นแหละครับ ไม่ใช่ว่าจะใช้ ผมก็ไม่ใช่นักวิชาการ เกี่ยวกับการเกษตรครับ ผมโดยตรงผมก็ไม่ได้เรียนเกษตรมานะครับ ผมก็เรียนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการผลิตอะไรเงี้ยครับ แต่ผม ไอ้เรื่องสตรอเบอรี่เนี่ยผมก็ จะทำ แบบว่า ผมชอบกินสตรอเบอรี่ ผมก็เลยทำช่องนี้ขึ้นมา ผมก็อยาก ดูแลต้นนี้ให้มันเติบมันโตออกลูกมาก็ได้แบบว่า มีต้นสตรอเบอรี่อยู่กับบ้าน แล้วมีดอกมีลูกขึ้นมา แล้วมาเด็ดกินเนี่ยฮะ อารมณ์มันจะฟินมาก <laughs> ได้ปลูกเอง เด็ดเอง แล้วก็กินเองเงี้ยฮะ มันก็ ช่วงแรกๆผมก็ ชอบมากรักมากนะฮะ เกี่ยวกับการปลูกต้นสตรอเบอรี่เนี่ย แต่มาช่วง หลังๆก็เริ่มเบื่อ เริ่ม ไม่ค่อยจะ มันเหนื่อยกับการดูแลฮะ เพราะโรค พวกโรคพวกอะไรมันเยอะ มันมากับฝนมันเยอะ ผมก็เลยแบบเริ่มท้อเริ่มอะไรแต่ว่า คือให้ มีเพื่อนๆใน Facebook เขาก็ให้กำลังใจกันมา ก็เลยมีกำลังใจที่จะทำต่อไป ก็เลยสร้างช่องนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้รับได้รู้นะฮะ ปัญหาเกี่ยวกับสตรอเบอรี่ และวิธีการแก้ไขการป้องกันเงี้ยฮะ พอได้มัน ผมจะบอกอย่างคือสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นการดูแลที่ยาวนานนะครับ เราจะปล่อยทิ้งขว้างๆไม่ได้ไม่เหมือนของเมืองนอกครับ ถ้าของเมืองนอกนี่เขาจะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างได้เลย แต่ของในประเทศไทยเรานี่มัน ต้องดูแลแบบดีๆเลยนะฮะ ก็ บางคนมาถามผมว่า ช่วงนี้มีออกดอกไหม บอกเลยว่ายังมีอยู่นะครับ ยังมีออกดอกแล้วก็มีติดลูกแดงๆให้เห็นนะฮะ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มาพูดคุยมาขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามผมครบ 2,000 คนนะครับผม ก็ มาทักทายกัน <laughs> คุยเล่นนี่ครับ อันนี้มีญาติมาหา <laughs> จิ้งเหลน เขาชอบ เดินไปเดินมาเยอะเหมือนกันครับจิ้งเหลนเนี่ย แล้วก็จะมี กิ้งกือตัวน้อยๆฮะเนี่ย ชอบมานอน แต่ก็ กิ้งกือนี่ไม่ได้มาทำอะไรกับต้นสตรอเบอรี่ฮะเขาจะมาแบบว่ามาอยู่อย่างนี้อย่างเดียวฮะ เดินไปเดินมาไต่ไปไต่มาเท่านั้นเองแค่นั้นครับไม่ได้เป็นศัตรูพืชนะฮะ ก็โอเคครับผมตอนนี้ก็มามีเพียงเท่านี้แล้วครับผม ก็ฝากกดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ